สำหรับพิธีกรรมภายในงานนะครับ พระครูภาวนานันทวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระ พระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็สวดมนต์พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส สาธุชนบางส่วนนะครับ ก็ได้ร่วมบุญผ่านระบบออนไลน์ นั่นก็คือ Zoom นะครับ จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนก็พร้อมใจกันเลยครับ สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นั่งสมาธินะครับ แล้วก็ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า จากนั้นทุกท่านได้พร้อมใจการประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน โดยมีกัลยาณมิตรผาดีนะครับ กัลยาณมิตรสมศรีจันทบัวศรีเป็น ประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ โดยมีกัลยาณมิตรคำใส กัลยาณมิตรสรพงษ์วรจิต กัลยาณมิตรดอกแก้วโลวันและครอบครัวเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ยังมีพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรดวงใจ กัลยาณมิตรแสงเพชรมณีราชและครอบครัวเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้คณะสงฆ์ให้ความเมตตาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล และพร้อมทั้งมีการแจ้งข่าวสารงานบุญนะครับ ให้แก่สาธุชนทุกท่านด้วย เพื่อที่จะได้ร่วมบุญกันในครั้งต่อๆไป ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ กับกิจกรรมของทางวัดพระธรรมกายออเรกอน ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ สาธุนะครับ